ตำรวจนครบาลกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับนางสาวทานตะวัน กรณีที่รบกวนการรักษาความปลอดภัยในขบวนเสด็จนะคะ โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุนะคะว่าขอเวลา 2 วันค่ะ จะออกหมายจับและก็จะถอนประกันตัวตามมาตรา 112 ค่ะ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวย้ำถึงข้อสั่งการของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีในการถวายความปลอดภัยขบวนเสด็จซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดวางระบบไว้ค่อนข้างดีแล้ว ขณะเดียวกันก็ได้มอบหมายให้ตำรวจนครบาลเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่สร้างความวุ่นวาย และอาจนำไปสู่การถอนประกันตัวในคดีความตามมาตรา 112 ด้วยค่ะ
ไปหาท่านผู้บัญชาการนครบาลท่านก็ท่านกำลังรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็เร่งรัดเลยนะครับเร่งรัดพนักงานสอบสวนให้ทำแล้วก็ทำงานให้ละเอียดเพื่อตอบข้อสงสัยเราต้องปิดข้อครหาทั้งสองฝ่ายให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วนะต้องบอกนะครับเพราะว่า เราก็ไม่อยากให้เป็นประเด็นที่จะมาโจมตีสถาบันด้วยหรือมีการสั่งการไม่มีเราทำตามพยานหลักฐานเลยขอให้เชื่อมั่นแล้วพี่บอกแล้วในเรื่องของการถวายความปลอดภัยพวกเราดูแลพระองค์ท่านด้วยชีวิตอันนี้บอกกับพี่น้องประชาชนคนไทยเลยพวกพี่เนี่ยดูแลด้วยชีวิตของพวกพี่จริงๆ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งข้อสังเกตถึงเหตุประทะกันที่ห้างสรรพสินค้าเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ว่ามีการเตรียมการของกลุ่มคนเพื่อไม่ให้ผิดข้อกฎหมาย พร้อมกับเชื่อว่ามีกลุ่มบุคคลที่ให้คำแนะนำแต่จะเป็นนักการเมืองอยู่ด้วยหรือไม่นั้นตัวเองไม่ขอยืนยัน แต่ในทางการสอบสวนยืนยันได้ว่ามีบุคคลช่วยเหลือให้คำปรึกษาและไกด์ไลน์อย่างแน่นอน ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเอาผิดค่ะ